แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอรีวิว อธิบายสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu V-Cross ซึ่งเปิดด้วยคำทักทายจากช่อง Thailand Precision Drive และรวมทุกหัวข้อไว้ในเนื้อหาต่อเนื่องภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อย่อย แต่อัดแน่นไปด้วยข้อมูลสำคัญทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดขายราคาและบทสรุปทั้งหมดในประมาณ เก้าร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะสายลุยที่หลายคนรอคอยกับ Isuzu V-Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งสายออฟโรด สายท่องเที่ยวและคนที่มองหาความแกร่งควบคู่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนของ V-Cross เอาไว้แต่มีการปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ bi-LED ดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตที่เน้นความโดดเด่น แข็งแรงบ่งบอกถึงความพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายเฉพาะของรุ่น V-Cross เพิ่มภาพลักษณ์ความเป็นออฟโรดเต็มขั้นกันชนหน้าและหลังออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติและเน้นการใช้งานจริง ส่วนช่วงล่างยังคงความสูงที่เหมาะสมสำหรับการลุยแบบไม่ต้องกลัวทางขรุขระ มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเพิ่มความมั่นใจในการวิ่งเส้นทางออฟโรด เรียกได้ว่าแค่ภายนอกก็สร้างความประทับใจได้ทันทีตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า จะพบว่าถูกยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้นวัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้โทนสีเข้มแซมด้วยวัสดุสีเงินแบบด้านให้ความรู้สึกทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ปรับจูนมาให้เหมาะกับการเดินทางยาว เบาะนั่งทรงสปอร์ตแบบใหม่หุ้มหนังแท้เดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มเพิ่มอารมณ์ความเป็นรถสายลุยพร้อมระบบปรับไฟฟ้าด้านคนขับที่นั่งด้านหลังออกแบบให้มีพื้นที่วางขาที่กว้าง และพนักพิงที่เอียงกำลังดีเพื่อความสบายในการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านพร้อม paddle shift เพิ่มความสนุกในการขับขี่แถมยังมีช่องเก็บของและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย เช่นช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งหน้าและหลังแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารระบบ Push Start และ Keyless Entry ที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ดี ดี Blue Power ให้กำลังสูงสุด หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งผ่านกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองดีขึ้น มีโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Shift on the Fly ที่สามารถเปลี่ยนโหมดจาก สอง เอช เป็น สี่ เอช ได้ขณะขับขี่มีระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock ช่วยเพิ่มการยึดเกาะเมื่อวิ่งผ่านเส้นทางท้าทายอย่างโคลนหรือทราย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและด้านหลังแบบแหนบซ้อนให้ความแข็งแกร่งและรับน้ำหนักได้ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ V-Cross ใหม่สามารถตอบสนองทั้งการใช้งานบนถนนปกติและเส้นทางลุยๆได้อย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัย Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นใดในตลาดมีระบบ เอ ดี เอ เอส หรือ Advanced Driver Assistance System ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยสูงสุด เจ็ด ตำแหน่ง ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ รวมถึงระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ทำให้ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลก็อุ่นใจทุกเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือภาพลักษณ์ของความแกร่งที่ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด Beyond the Edge หรือเกินขีดสุดของกระบะสายลุย โดยยังคงความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดแข็งของ Isuzu เอาไว้ พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศและความทนทานที่ผู้ใช้งานไว้วางใจมานานหลายสิบปี รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Isuzu Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถแจ้งเตือนปัญหาและบันทึกการขับขี่ผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆบนสมาร์ทโฟนเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเจ้าของรถอย่างแท้จริง ในเรื่องของราคานั้น Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นที่รุ่น สี่ ประตู สามจุดศูนย์ ดี ดี แซด ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนรุ่นท็อปอย่าง สามจุดศูนย์ ดี ดี เอ็ม สี่ คูณ สี่ แอท แซด Prestige ราคาอัพขึ้นมาที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ให้มาความสามารถในการลุยเทคโนโลยี ความปลอดภัยและภาพลักษณ์แล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและแข่งขันได้กับรถในระดับเดียวกัน สรุปแล้ว Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่ไม่ได้มีดีแค่ความแกร่ง แต่ยังมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย ห้องโดยสารที่ใส่ใจผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สมรรถนะที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ หากใครกำลังมองหารถกระบะสายลุยที่ขับสนุก ทนทานและมั่นใจในทุกสถานการณ์ V-Cross สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และแน่นอนว่าเราจะมีรีวิวการขับจริงให้ชมในตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดอัปเดตจากเรา Thailand Precision Drive แล้วพบกันใหม่ครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสั้นกว่านี้ หรือเน้นไปที่รูปแบบสคริปต์แบบพูด พูดเร็วพูดช้าจังหวะเน้น หรือแปลกลับเป็นอังกฤษก็แจ้งได้เลยครับ